ชอบสองนี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขณะนี้เรามาอยู่ที่ร้านป้าซอวันนี้ป้าซอจะทำบุญร้านแล้วก็ทำบุญให้กับคล้ายวันเกิดของคุณกิ๊กสตูดิโอนะคะ
ป้าซอขอรูปหน่อย
ลุงแดง
ป้าซอขอรูปตรงนี้หน่อยทำภาพหน้าปกแป๊บหนึ่ง
ฮะ
ป้าซอมาเร็ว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  วัน ทูป้าซอ
ไอ้เมื่อกี้ไปใส่มาแล้วเหรอ
โอเค
อ๋อโอ้โหนึกว่าใส่มาเต็มๆหน่อย
ถ่ายหน่อยนะเดี๋ยวถ้าทำให้น่ากินหน่อยน้ำเนี่ยโอ้ย ถ่ายให้มันดูน่ากินหน่อยหลานเอ้ย
ไม่ไม่ไม่เอาออกก่อนเอาออกก่อนแล้วก็จับ
ไม่ใช่เพราะพวกขนมจีนนะให้มันดูดีหน่อย
พวกนี้ค่อยเอาออกมาก่อน
ให้มันดูดีหน่อยขนมจีนกิโลนี่หนู ให้มันดูดีหน่อยจะถ่ายรูป
ขนมจีนนี่น่าจะสามสิบโลหรือเปล่า
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงหรอนี่ถุงละสิบโลโอ้ยไม่ถึงหรอ
ต้องถามใครก็ซื้อมา
นี่นะคะก็คือกับข้าวนะคะที่พ่อซอเตรียมไว้ที่จะถวายพระนะคะ
แต่ก็นึกว่ากะปิเดี๋ยวให้กินกัน ก็ชัดเลย เดี๋ยวนี่ลูกพี่กันเลย
เอาปะซอใครเขาจะไปรับพระเนี่ย
สิบโมงยัง
ฮะ
เก้าโมงค่ะ
เก้าโมงครึ่ง
พี่แดงไปรับ
เหรอ
ไปรับใช่บ้านนี้น่ะ
อ่า เดี๋ยวให้มันสิบ
คุณเก็บฟืนสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยว
พูดมาชุดชุดนึงเลยอ่ะ
ค่ะ
ทูบเอามาด้วยเหรอ
รักยิ้มนะคะสวัสดีค่ะคนเก็บฟืนสาธุจ้าคนเก็บฟืนทักมาด้วยนะ คนเก็บฟืนเดี๋ยวจะส่งให้ดูว่าเล่นจริงไหมเฮ้ยน่ากลัวจังน่ากลัวจังขอให้มีโชคมีลาภนะแอดขอให้แล้วนะแอดขอให้แล้วนะคะเนาะ นะคะคุณเก็บฟืนห้าห้าห้าคุณสิริออนอนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะคุณเลิศพงศ์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ คุณสิริออนก็สวัสดีนะคะนี่เรามาอยู่หน้าร้านป้าซอนะป้าซอกำลังเตรียมนะเตรียมอาหารหวานข้าวที่จะถวายพระในวันนี้นะคะพระห้ารูปนะคะก็มาในช่วงเพลนะคะภัตตาหารเพล นี่นะคะสถานที่ก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะ นี่นะคะก็สถานที่ก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สาธุจ้านะคะคนเก็บฟืนทักมาด้วยนะคนเก็บฟืนเดี๋ยวจะส่งให้ดูว่าเล่นจริงไหมนะคะฮ่าฮ่าฮ่านะคะอนุโมทนาบุญสวัสดีค่ะคุณสิริออนสวัสดีนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณเลิศพงศ์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> เอาเอาขนาดนั้นเลยเหรอพี่แดง
ไม่มีไมค์มันจะเวลาเทศจะไอ้นี่ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งค่ะแบบคนน้อย
พี่นาตาลีสวัสดีค่ะพี่นาตาลี
ๆค่ะคุณออฟชาตรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เฟื่อง และทุกๆคนค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเราก็มาดูนะคะป้าซอก็ กำลังเตรียมอาหาร นะคะ นี่
อะไรคะ
นี่ป้าซอกำลัง
ปลาซอทำอันนี้ค่ะหัวปี
หั่นหัวปลีป้าซอหั่นหัวปลีทำอะไรคะ
หั่นหัวปีกินกับ
ขนมจีนใช่ไหม
น้ำพริกค่ะแล้วขนมจีนด้วยจ้า
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อ
จ้า
นี่นะคะป้าซอจะหั่นหัวปลีนี่นะคะหั่นแช่น้ำเพื่อไม่ให้มันดำใช่ไหมคะป้าซอ
ใช่ใช่
พระอาจารย์หมดเลย
อืม
ไปเชิญเอ่อนิมนต์พระตอนไหนนี่ครับนี่ สิบโมงสิบโมงนะครับ
ให้อืมใครไปรับพระใครไปรับพระป้าซอ
พี่แดง
ได้อะไรทานบ้างครับเนี่ย
พี่แดงเหรอ
พี่แดงค่ะ
ขนมจีน
นี่นะคะก็
จ้าขนมจีนค่ะแล้วก็มีลาบยังไม่ได้ออกมาเลยเพราะว่ากลัวแมงวันจะตอม
ค่ะคุณออฟชาตรีนะคะสวัสดีจ้าคุณลักยิ้มนี่นะคะ
อ๋อจ้าจ้า
จ้ายังไม่ออก
นี่นะคะ
โอ้น้ำยา
มา
ก็เยอะแยะเลยนี่นะคะ
นะ
น้ำยาป่าค่ะ
อาหารหวานข้าวทุกอย่างเลยนะ
น้ำยาป่านะครับ
กินจากป่า
นี่เราก็มาดูบุกถึงครัวเลยนะคะบุกก้นครัวเนาะ นี่
นี่คือการทำบุญบ้านครั้งแรก
ทำบุญร้านค่ะ แล้วก็
ทำบุญ
ทำบุญร้าน
ทำวันเกิดให้พี่กิ๊กอะไรนะ
ร้าน
อ๋อ
แอนน้อยบอกให้
กิ๊กกิ๊กสตู
แม่
หน่อย
ดิโอ
กิ๊กสตูดิโอค่ะ
ครับแม่ติ๊ก
กิ๊กสตูดิโอค่ะ
แม่กิ๊กแม่กิ๊ก
อ่า ครับผม
นี่นะคะ ก็ป้าซอก็กำลัง
ค่ะ ค่ะแม่กิ๊กก็อยู่ในช่องแอนนะคะ
จัดการทำนะคะนี่นะคะ
ค่ะ
แม่กิ๊กดูด้วยนะค
แม่กิ๊กพี่
นี่นะ
ะแม่
อ๋อมามาแล้วนะคะ
คะ
โอ้วันนี้มีคนใส่เสื้อสีส้มสองคนนะ โอ้ยนะคะ
ฝาแฝด
รักกันหรือเปล่าเนี่ย
ผมดูเฮ้ย ไม่แฝดเว้ยไม่แฝดไม่ใหญ่อ้วนเว้ย
อืม พี่อ๋อนะคะ กับน้องตุมตามค่ะ
นี่นะ
ครับแล้วเราดูข้างหลังต่อเนาะนี่ก็เป็นงานครับเป็นงานวันเกิดด้วยเนาะ
ใส่เสื้อสีส้มนะคะ ค่ะเป็นงานวันเกิดด้วยค่ะ
งานวันเกิดแล้วก็ทำบุญร้านของปตด้วย
งานวันเกิดด้วยจ้าของทีมงานเลย
เป็นร้านทำบุญร้านปลาซอด้วยค่ะ เอฟ ซี เข้ามาก็อย่าลืมส่งเอ่อเค้กเข้ามาด้วยนะคะ
เค้กเลยเหรอ
จ้า
ส่งมาจากไหนเนี่ยมันจะไม่ทัน
ส่งเป็นรูปค่ะ
ว่า แต่ว่า
ป้าซอแป๊บหนึ่งเด้อลงคลิปแป๊บหนึ่ง
ให้เขาส่ง
จ้าเข้ามาเลย
ของ เอสแอนด์พีมาได้ไหมสักสองปอนด์
นี่นะคะขอบคุณนะคะสิบแปดไลค์นะคะขอบคุณค่ะ
ได้
จะได้เป่าเดี๋ยวนี้แหละเป่าเลย เดี๋ยวให้ยุกิ แม่ยุกิเขาเป่าเลย
เอ๊ะวันนี้เขามีอะไรเสียงผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์
แม่ติ๊กเขาเป่าให้
เรื่องเลยนะ เอาไปฉีดวัคซีน
อ๋อ
อ่ะไม่ไปฉีดวัคซีนกันเหรอ ทำไมไม่ไปกันเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่รัตนาพี่สายลับสวัสดีค่ะพี่
ไปเถอะ
แอล เอ็น ดับเบิลสวัสดีค่ะ Happy Birthday ค่ะคุณกิ๊ก
นี่นะคะพี่ออฟชาตรีนะคะแอดพี่เฟื่องอวยพรเจ้าของร้านให้เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะค่ะนะคะก็เมื่อเช้าแอดก็อวยพรแล้วนะคะ
คุณ แม่กิ๊กสตูดิโอนะคะเป็นคุณแม่กิ๊กนะ
ป้าซอคุณออฟชาตรีบอกว่าให้ให้อวยพรให้ป้าซอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเช่นกันค่ะขอให้มีความสุขมีเงินไหลมาเทมานะจ๊ะ
นี่ นี่นะคะป้าซอนะคะ อืม ค่ะนี่ป้าซอให้พรคืนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
เงินเงินจะไหลเข้าไหลออกก็รอวันนี้นี่แหละ
<laughs> ขัดคอเรื่อยเลยใช่ไหม พี่แดงก็ให้โชค เนี่ยนะคะ ก็ เมื่อกี้ป้าซอให้พรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ให้พรป้าซอแล้วนะคะแอดก็อวยพรให้แล้วนะคะ ก็เราขอให้คุณกิ๊กมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้คุณกิ๊กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตรงนี้ไม่มีสัญญาณบอก
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรือง ค่ะ
รักยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชาตรีนะคะ คุณออฟชาตรีอาส่งเค้กมาแล้วนะคะ ค่ะ ส่งเค้กให้คุณกิ๊กนะคะ คุณกิ๊กสตูดิโอนะคะ
แม่กิ๊กค่ะไม่ใช่คุณกิ๊ก แกเป็นแม่แล้ว
โอ้ไม่ทราบเนี่ยพี่ไม่ทราบ
ค่ะแม่แม่กิ๊กแม่กิ๊ก
นะคะ นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแอดแอนขออนุญาตโหลดคลิปนิดนึงนะคะ
ไปไหน ไป จะกลับบ้านบ่
แกกลับบ้านแกไป้หาเห็ดสั่งเห็ดแกไว้หนึ่งกิโล
โอ ย สาวแดงจังกึมกับนายโพธิจะไปหาเห็ดอีกแล้ว โอ้ยอยากไปด้วยจัง
ใช่เท่
อยากไปด้วยจัง กลับตอนไหน
อืม
สวัสดีค่ะพี่โย สวัสดีค่ะแอดแวะมากดให้แล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ